ไม้ จริง ๆ มันเป็น
มันก็สวยนะลุง
เนี่ย จะตั้งชื่อพูดแล้วขนลุกก้านมันแข็งอย่างกับไม้เสียบลูกโป่งไง
เนาะ
<laughs> เนี่ย มันก็สวย แต่ยังไม่ได้ขออนุญาตเขาตั้งชื่อตัวเนี้ยว่าจะเราตั้งชื่อไว้ว่าจะเป็นท้าวกกขนาดแต่ยังไม่ได้ขออนุญาตอาจารย์เสริม
อืม
ว่าตัวนี้จะได้จดได้ไหมอะไรเงี้ยนะคือเป็นเป็นไม้เรา
หมายเราลุง
ซึ่งผสมพันธุ์มาเอง ตัวนี้น่าจะเป็นลูกมิตรไมตรีเนี่ย พ่อมันอยากจะลืมแล้วแม่มัน <laughs> มิตรไมตรี
ใช่ไหมอันนี้ลุงบ้านลุงเนียนที่ยายพินเคยมาถ่ายคลิปเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนลุงทำหลังบ้านน้อยเดียวอ่ะ ที่มานั่งเลือกจุกคีบจัดทับกันอยู่อ่ะหนึ่งไปตึงไปปีกว่าแล้วที่ยายพินมาบ้านลุงนะมาไม่เคยผิดหวังสักทีหนึ่งอยู่ติดกับพิกัดวัดเกตจ้ะวัดเกต วัดเกตอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีเท้ากีบโอ้เท้าทองกีบม้าโอ้โหลูก
คือไม้ใหม่ลุงจะตั้งชื่อเป็นไม้ลพบุรี
เหรอแล้วลูก
ครับ
แล้วอันนี้สีละโว
อันนี้สีละโว
มีหน่อแบ่งไหมยังแบ่งยัง
นะฮะ ยังยังไม่ได้แบ่ง
ให้แบ่งจองนะลุงนะ
นะ เนี่ย
โอ้โหลุงผสมเอง
ใช่ฮะเนี่ย
พ่อพ่อโคตรแม่สวยเลยลุงเอ้ย
คนพ่อคนแม่สวย
ยายพิน
คือไอ้ตัวนี้คือเท้าของทองกีบม้าซึ่งเป็นภรรยาของวิชาเย็น
ใช่
ก็คือไม้ลพบุรีทั้งหมด
นี่นะ
อ่านั่นแหละเป็นไม้ลพบุรีทั้งหมดเนี่ยคือเราเราเน้นคนลพบุรีเนาะเราก็เอออนุรักษ์ลพบุรีไว้เดี๋ยวก็จะมีสาวเท่าวุ้งมีเพชรเท่าวุ้งแล้วมีสาวเท่าวุ้ง
ใช่ เพชรท่าวุ้งสวยมาก
อ่าฮะเนี่ย
ไอ้นี่คนลพบุรีเรานะจ๊ะอบตวัดเกตท่าวุ้งลพบุรีจะห่างตัวอำเภอมาประมาณโลนึงเนาะลุงเนาะ
จ้าจ้า
อันนี้ทศกัณฐ์โอ้โหปีหนึ่งลุง
ต้นนี้ลูกไม้อาจารย์วีรัตน์
อะไร อาจารย์วิรัต
อ่าสวยไหม
สวยมาก
ใบอย่างก็เขาเก็บโป่ง <laughs> เขาเก็บว่าวเนี่ยลูกไม้อาจารย์วีรัตน์ตัวเนี้ย
มาบ้านมาบ้านไอ้
สิริโชคสิริโชคต้นต้นแม่อยู่ตรงไหน
ต้นแม่มันน่าจะอยู่ตู้หลังบ้านเรามีเปล่าผมไม้ผมล้มจอมเยอะเลยนะตุ๊ก
สิริโชค
อืม
แต่หนูเคยเอาของลุงไปอันนั้นมันต้นโตแล้ว
นุตอนนี้มันต้นมันแม่มันผมจะล้มมั้ง
อันนี้ก็ลูกไม้หมดเลยเหรอลุง
จ้ะลูกไม้หมดเลยอันเนี้ย
ลูกไม้หมด
ของลุงหรือของอาจารย์นิรัตน์นะไม่
อันนี้ของไม้ลูกไม้ของไอวีรัต
สวยนะลุงนะ
อ่ะฮะนางนาคสดเจอเหรอ ยังไม่เจอเลย
ลุงหนูเอาหน่อหนึ่ง
นางรากสดแล้วเหรอ
จ้ะหนูเอาหน่อหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงนั้น
สองห้านะบอกก่อนนะ
ป้าหน่อสองหน่อหนูเอานางละสดหนูตามอยู่
เอากินเหรอ
สองหน่อ
เดี๋ยวถามลุงให้นะให้ลุงเขาหยิบให้เพราะว่าเราไม่รู้เขาเก็บตรงไหนเธอเอาวางก่อนให้เธอเอาวางก่อนไม่เป็นไร
จ้ะ แล้วก็ถ้า ถ้าห้ามห้ามไม่ลุงถ้าทว่าห้ามมีหนูเอาอีกต้นนะทีนั้นหนูให้เพื่อน
เมื่อวันนั้นทำไมไม่พูดว่าสาวะฮะ
นี่ไงเนี่ยจังหวะ
ทำไมหนูเอาไปแล้วต้นหนึ่ง
แล้วต้นเออต้นใหญ่ไปเลยว่ะ
นั่นแหละแล้วเพื่อนแบ่งให้เพื่อนไปเพื่อนไม่มี
น้องสวาหะกี่ต้นนะ
พระนารายณ์คลองเมืองหู
ลุงสิริโชคเท่าไหร่
ไม่มีเวลา
สิริโชคห้าร้อยครับ
ลุงแล้วนะไม้ใหม่ใช่ไหมสิริโชคหนูไม่เคยได้ยิน
ใช่ครับไม้ใหม่
แต่สวยจริงของลุง เนี่ย
สวย
นั่นขายแล้ว
สวยนะ
อันนี้ลูกไม้อาจารย์วิรัต
ที่ตั้งชื่อไว้ไงที่ตอนนั้นจักรพันธ์เอาไปไม่ให้โดยที่ขอตั้งชื่อ
ฮานัท นี่จักรพันธ์ถามรัตนสิงห์ขายป่ะ
รัตนสิงห์ มีเหรอ
มีค่ะลุง
คิดเท่าไหร่
เนี่ยต้นเล็กเนี่ยลุงเนี่ย
หลงอยู่ หลงอยู่
รอมันแล้วนะ
ต้องค่อยๆแอบดูเรื่อยๆลุงเอาซ่อนไว้
รอมัน คือมันจะอยู่ปนๆกันน่ะ
โหแล้วเนี่ย ถ้าระดับอาจารย์เซียนรุ่นนี้แล้วลงและไอ้ต้นใบอย่างเงี้ย
นั่นคือลูกไม้ฮะ
เหรอ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนั้นมีชื่อคุณจักรพันธ์วานดูต้นเขียวสิ
เนี่ยหนูได้ไม้อยู่
ไอ้คุณตุ๊กคุณตุ๊กวานดู
เนี่ยเหรอคะ
อ่ามีป้ายมีป้าย
อันนี้อันนี้อ๋อ
เพชรท่าวุ้งท่า
เพชร
เพชรท่าวุ้ง
วุ้ง
ไม่ใช่อ๋อตัวตัวนี้มันกาย
อ๋อแล้วมันแผงไป
อ่ามันแผงมา
เนี่ยลุงนี่ขายไหมเนี่ย
ตัวนี้ไม่ได้ขายโอ้โหไม้ต้นใหญ่เอากระถางใหญ่ไว้ผม เอาต้นเล็กไปต้นหนึ่ง
ครับขายต้นอะไร
อืม น่ารักมาก
พันหนึ่ง
เอาไปเถอะไปปล่อยสามพันจักรพันธ์
ขอสองต้นนี่ไม่ได้แล้วเนี่ย
อันนี้ไม่ได้นั้นจอมมันเลยน่ะ
ลุงองค์หญิงน้อยนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ให้ใหม่
องค์หญิงน้อยไอ้ในโน้นมีเปล่า
โอ้โห
ต้นอะไรที่พัน
องค์หญิงน้อย
อะไรจะไอ้ต้นที่เอาพันหนึ่งที่อะไร
รัตนสิน
ลุงราชาชนขายต้นเท่าไหร่
โอ้ทศกัณฐ์หน้าทอง
เอาชายชนในนั้นลูกเขาส่งอยู่
อ๋อเออ
นี่เอาเอาตรงนี้ค่ะ
ล็อก
ฮะ
ปล่อยไหม
ลูกเขาส่ง
อะไร
ทศกัณฐ์หน้าทอง
ไม่ได้ปล่อยไม่ได้ปล่อยมันเหลือแม่ไม้แค่นี้แล้ว
ลุงพัทลุงมีมี
จ้ะไม่เป็นไร
อ่าเหลือแค่นี้แล้วรัตกันหน้าทอง
แบ่ง ลุงจำเนียน
อันนี้นั่นพระธาตุพระธาตุพนมไง
พัทลุงมีแบ่งให้หนูมั้งไหม
โอ้โห
ลุงคะ
ครับ
พัทลุงมีแบ่งให้หนูมั้ง
ไหนพัทลุง
ติดอะไรนี้
เนี่ย ติดไหมคุณจักรพันธ์
นึกว่าลุงมีมีไอ้นั่นเยอะหนูจะแบ่งเอาไปตั้งแม่สักต้น
ติดหมดแล้วนะ
อะไร
พัทลุง
ฮะ
พัทลุงมี
พัทลุงก็มีแค่สองต้นนี่มั้ง
อันนี้ละลุงองค์หญิงน้อย
นี่ออกสด
องค์หญิงน้อย จะเอาไปเหรออย่าเพิ่งไปนะ
อย่าเพิ่งเอาไปเลยเก็บไว้ก่อน
เอาเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูที่มีหรือเปล่าถ้ามีก็ให้ได้
มีไหมลุงดูต้น
ถ้าผมไม่มีเดี๋ยวมันให้ไม่ได้
วันนั้นสวาหะมีไหมอ่าอ่าพินพินพินน้ำสวาหะ
จ้ะ
เนี่ยลูกไม้ลูกไม้กาบวีรัตทั้งนั้นเลยเนี่ย
ลูกไม้ โอ้โห
ต้นนี้สวยลุง
ฮะ อันนั้นลูกไม้ของวิรัตไง
อืมนี่สวยอืมหวาน
ไม่ขาย
มันทรงเตี้ยถ้าทรงเตี้ย
แม่
อะไรอ่ะ
ไม่รู้น่ารัก
อันนั้นลูกไม้ลูกไม้
น่ารักไหม
น่ารักอ่ะ
อ่าฮะ
ป้าคะป้าป้าคิดเงินเลย
ล้างไว้กับหนูก็ได้
ป้าคิดเงินเลยเดี๋ยวดูเราเดี๋ยวเดี๋ยวคิดมาโอ้โห
เนี่ย ดูดูลูกไม้กาบวิรัตอ่ะ
โอ้โห
ฮะ น่ะ
ระดับเสียจานระดับเซียนของแท้เลย
น่ะ เนี่ยเขาให้มาเนี่ยเนี่ยเขาให้มาเนี่ย อันนี้ให้ฟรีไม่ได้คิดตังค์
โอ้โห
เนี่ย ฮะ เนี่ยลูกไม้กาบวิรัตแน่นอนนะ
แน่นอนหนูไปบ้านเขามานะลุงโอ้โหอย่างกับสวรรค์เลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
สวยไม้
ที่
เนี่ย
เขาปลูกไว้
ที่เป็นไร่ๆแต่ว่าวันนั้นไปพอดีเขายังไม่ได้ขายไงลุง
ครับ
ก็เลยไม่ได้อะไรมา
เนี่ยอันนี้ให้ฟรี
ให้คุย
เขาให้มาฟรีเลย
อ่าฮะลูกไม้ตู้เนี้ยเนี่ย
เขาให้มาฟรีหมดเลย
ให้มาเป็นกระป๋องดูไหม
ลูกไม้อาจารย์วิรัตนะ
ดูอย่างอย่างอย่างเงี้ยฮะอย่างที่ผมยกให้ดูอ่ะฮะ
โอ้โห
ใบใหญ่
เนี่ย ใบอย่างเขาเก็บโป่ง
ใบใหญ่ใบใหญ่แล้วไม่ต้องค้ำต้องอะไรเลย
อ่าฮะ
ใช่
สวยจริง
อ่า
ไม้เขาก้านแข็งแรง
อันนี้บ้านลุงจำเนียนป้านกเล็กนะจ๊ะท่าวุ้งจ้ะถ้าเพื่อนเพื่อนยายพินจะมานะจ๊ะไม่ผิดหวังจ้ะ ความสวยไม่ต้องเลยอันนี้ตู้ล็อก อันนี้แต่จะบอกว่าไม้ไม่ เยอะมากอ่ะ ไม้ด่างก็มีจ้ะ โอกินะว่าช้างเหลือง มีทุกอย่างฟาโลโมจิโต้
ขายแล้วเดี๋ยวผมเอาแยกไปสองต้น อันนั้นนั้นแยกแล้วขายเขาแล้วขายเขาแล้ว
โอ้โห
ขายต้นละสองพันห้า
ลุงดอกบานอันนี้ลุงไม่ได้ผสม หลง โอ้โห จ้านี่เรายายพินมาคิดมามาเลือกไม้ก่อน
พี่แม่อันนั้นอะไร
อันไหน
ลูกไม้ปะเนี่ยข้างใน
ลูกไม้ถ้าไม่มีชื่อคือลูกไม้เดี๋ยวหาไม้ก่อน
เนี่ย
เนี่ยเนี่ยวันนี้
คือคือแยกแยะเอา
วันนี้
แล้วไอ้ตัวนี้ทุกคนน่ะ ผมอยากจะถามแอดมินว่าคุณเอาชื่อมาจากผมไม่อยากให้เจอใครไงอยากให้มันมีปัญหาเรื่อยๆยิ่งมีปัญหาเท่าไหร่ยิ่งขัด
อืม
เนี่ย กับใบเนี้ยนะฮะเนี่ยอย่างที่ผมให้ดูเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละ